ทำไมรู้จังโบเมลดาโดนคนรู้จักกุเรื่องไม่จริงใส่ร้ายลั่นรู้ตัวว่าใครพอเป็นกระแสข่าวที่สนใจของสังคมมักจะมีเรื่องราวที่งานเข้าต้องออกมาเคลียร์อยู่ตลอดเช่นเดียวกับนางเอกสาวโบเมลดาที่เจ้าตัวเคยโดนคนที่รู้จักเอาเรื่องไม่จริงมาใส่ร้ายปล่อยข่าวให้เสื่อมเสียชื่อเสียงซึ่งล่าสุดวันที่สี่มกราคมโบเปิดใจผ่านทางนายเอนเตอร์เทนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าพูดไปเรื่อยพูดใส่ร้ายว่าโบเป็นคนแบบนี้และช่วงนี้จะเจอเยอะแล้วโดยส่วนตัวรู้สึกว่ารู้ได้ยังไงทำไมรู้ดีจังรู้ดีซึ่งตัวเองรู้ตัวว่าเป็นใครแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเขาอาจจะพูดสนุกสนุกยอมรับว่ารู้สึกแย่ที่รู้ว่าใครเป็นคนพูดเนื่องจากเวลาเจอกันเขาก็ดีกับเราแต่สุดท้ายแล้วก็ปล่อยวางเพราะห้ามไปแล้วก็ห้ามไม่ได้เขาสนุกของเขาอยู่ซึ่งตนเองก็ทำตัวที่เป็นแบบนี้เรารู้สึกว่าจริงใจมากพอแล้วเรารู้สึกว่าจริงใจมากพอแล้วที่เป็นอยู่ความจริงก็คือความจริงเพราะเคยรู้สึกแย่กับเขาแบบนี้จนเครียดลงกระเพาะและหลังๆก็ปรับความคิดใหม่ move on ไม่จมกับความเครียดนานถ้าคนคิดว่ามันเป็นอะไรก็แล้วแต่แถมสาวโบยังพูดติดตลกกลับไปว่าอย่าให้เจอนะจะตีเลยนะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ